ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ BITEC B-TV รายการโทรทัศน์ออนไลน์ ที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวกิจกรรมอันน่าสนใจต่างๆ ที่เกิดขึ้นณศูนย์นิทรรศการและการประชุม BITEC ให้คุณได้อัปเดตอยู่ตลอดเวลาทาง BITEC B-TV แห่งนี้ สำหรับ BITEC B-TV ตอนนี้ เราพาคุณมาพบกับงาน Chemical International Expo Thailand หรือ Chemexpo Thai สองพันสิบสาม ครั้งที่ สอง งานแสดงสินค้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่นำเสนอความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมเคมีทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเคมีทั่วไป เคมีเกษตร ปิโตรเคมี เป็นต้น และมาพร้อมกับการนำเสนอเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด และสร้างโอกาสทางการค้าให้กับนักลงทุนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ งานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างใกล้ชิดจากหน่วยงานต่างๆ เช่น China National Chemical Information Center CNCIC จากประเทศจีน สมาคมเคมีแห่งประเทศไทย และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ภายใต้การจัดโดย VNU Exhibitions Asia Pacific ในการนำผู้ประกอบการจากประเทศจีน ญี่ปุ่น อินเดีย และประเทศอื่น ๆ มาร่วมจัดแสดงงาน
ในนามสมาคมธุรกิจเคมี ก็ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมกับทาง CNCIC จัดงานเคมีครั้งนี้ ซึ่งงาน Chemexpo ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเรา ได้รับความร่วมมือจาก บูธต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยหกสิบ กว่าบูธ ก็ผมก็ถือโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ประกอบการผู้นำเข้าโรงงานผู้ผลิตทุกอย่างเนี่ยให้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้มาเยี่ยมชมดูนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับครับผมครับ
えー、化学工業日報の真野と申します。えー、今回私どもは、えーえー、ケムエクスポタイランドにせんじゅうさんというのに、えー、日本パビリオンを形成して参加いたしております。えー、そもそもこの参加に至ったのは、私ども、えー、中国の親族とにじゅうねん来の付き合いがございまして、えー、そこからお声がかかったということで、えー、中国の化学産業、そして今発展続けているタイの化学産業、さらに、えー、日系企業、ここに、えー、ここで事業を営んでいる日系企業を含めまして、このさんかこくで、えー、大いにこのケミカルの産業を盛り上げていきたいという私どもは狙いを持っております。えー、今回、えー、見ていただくと分かるんですが、えー、いろいろと特色のある中国の企業、それからタイの企業、えー、若干ではございますが日本企業も参加しております。えー、今後これらがですね、もうちょっと大きな輪の中で協力し合って、えー、この展示会が大いに発展していくことを私たちも祈っております。
Uh, Chemexpo Thai is a, a very professional exhibition in chemical industry. Uh, this is the uh, second time of Chemexpo Thai. Uh, this time we attract uh, um, the exhibitors from uh, China, uh, Japanese, uh, Hong Kong, India, and also Thailand local companies. And I think Thailand is a very open, very international uh, city, uh, and welcome uh, the uh, delegates from all over the world. Mm-hmm. Here is a good facility and uh, uh, good uh, uh, environment for the investment uh, and uh, full of opportunities here. Uh, so I think Chemexpo Thai will um, take more uh, fruitful result to the exhibitors, also the visitors.
งาน Exhibition Chemexpo สองพันสิบสาม นี้ก็เป็นครั้งที่สองนะฮะในการจัดงานร่วมกันระหว่างสมาคมธุรกิจเคมีกับทาง CNCIC ของจีน จุดประสงค์การจัดเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นการโปรโมทเรื่องของธุรกิจทางด้านเคมีในประเทศไทย ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยมีการใช้เคมีเป็นจำนวนมาก ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการร่วมมือกันระหว่างจีนกับไทยนะในการโปรโมทสินค้าทางด้านเคมีนะ ในประโยชน์ที่ทางคนที่จะมาร่วมงานเนี่ยหรือว่าสมาชิกที่มาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าก็จะได้เห็นสินค้าตัวใหม่ๆ หรือว่าสินค้าจากในเมืองจีนนะแล้วก็เป็นจุดผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนทางด้านธุรกิจเคมี ผมว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเรา ซึ่งจีนเนี่ยก็มีสินค้าทางด้านเคมีค่อนข้างเยอะ จะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยมากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะมาร่วมการ อะไรมาร่วมดูใน Exhibition ในครั้งนี้นะฮะ ก็คงจะได้ประโยชน์นะขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้ในงานยังจัดให้มีโปรแกรมการสัมมนาเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านเคมี และได้รับเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาจากหลากหลายหน่วยงาน ภายใต้หัวข้อการสัมมนาเกี่ยวกับการจัดการของเสียอันตราย บริษัทด้านเคมีภัณฑ์กับการรับผิดชอบต่อสังคม และตัวอย่างการประยุกต์ใช้ความปลอดภัยในการจัดการเคมีอันตรายเป็นต้น อย่าพลาดติดตามทุกความเคลื่อนไหวของกิจกรรมดีๆของเรากับ BITEC B-TV ได้ที่นี่ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ